ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 มติคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่ 4 พ.ศ. 2564 และร่างภาคผนวด 6 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสารและหนังสือราชการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และร่างภาคผนวก 7 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร และหนังสือราชการโดยไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดทำโดยคณะอนุกรรมการ ศึกษาแนวทางการปรับปรุงระบบงานสารบรรณตามที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเสนอและให้ดำเนินการต่อไป ทั้งนี้ร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีและร่างภาคผนวกซึ่งจัดทำโดยคณะอนุกรรมการการศึกษาแนวทางการปรับปรุงระบบงานสารบรรณตามที่สปน.เสนอเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. 2562 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยรวมทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและแผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงซึ่งคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนาระบบสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างระเบียบและร่างภาคผนวกดังกล่าวด้วยแล้ว ข้อ 5 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวรรค 3 ของข้อ 26 แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. 2526 ในกรณีที่บันทึกจัดทำในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรือโดยการพิมพ์ข้อความในไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือระบบสื่อสารอื่นใดที่ มีการยืนยันตัวตนจะพิมพ์ชื่อผู้บันทึกแทนการลงลายมือชื่อก็ได้และจะไม่ลงวันเดือนปีที่บันทึกก็ได้หากระเบียบมีการบันทึกวันเดือนปีไว้อยู่แล้ว ข้อ 29 การติดต่อราชการให้ดำเนินการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักเว้นแต่กรณีที่เป็นข้อมูลข่าวสารลับชั้นลับที่สุดตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการหรือเป็นสิ่งที่เป็นความลับของทางราชการชั้นลับที่สุดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือมีเหตุจำเป็นอื่นใดที่ไม่สามารถดำเนินการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ได้ในกรณีที่ติดต่อราชการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้ส่งตรวจสอบผลการส่งทุกครั้งและให้ผู้รับแจ้งตอบรับเพื่อยืนยันว่าหนังสือได้จัดส่งไปยังผู้รับเรียบร้อยแล้วถ้าหากได้รับการแจ้งตอบรับและส่วนราชการแล้วผู้ส่งไม่ต้องจัดส่งหนังสือเป็นเอกสารตามไปอีกการส่งข้อความทางเครื่องมือสื่อสารเช่นโทรศัพท์วิทยุสื่อสารวิทยุกระจายเสียงให้ผู้รับปฏิบัติเช่นเดียวกันได้รับหนังสือในกรณีที่จำเป็นต้องยืนยันเป็นหนังสือให้ทำหนังสือยืนยันตามไป ทันทีสำหรับกรณีที่ไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจน ข้อ 9 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวรรค 3 ของข้อ 30 แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. 2526 กรณีที่หน่วยงานสารบรรณกลางส่งหนังสือด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ให้ถือว่าการเก็บสำเนาหนังสือไว้ในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งนั้นเป็นการเก็บสำเนาไว้ที่หน่วยงานสารบรรณกลางตามวรรคหนึ่งแล้ว ทั้งนี้โดยไม่ต้องเก็บเป็นเอกสารอีก ข้อ 89/1 ในส่วนราชการจัดให้มีระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์สำหรับปฏิบัติงานสารบรรณซึ่งอย่างน้อยตามที่มีอยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์กลางสำหรับการรับและส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการ ข้อ 11 ในการปฏิบัติการพัฒนาระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ของส่วนราชการหรือมีปัญหาอุปสรรคทางเทคนิคในการปฏิบัติงานสารบรรณด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรือในการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นระบบการและหน่วยงานอื่น ส่วนราชการอาจจะขอการสนับสนุนหรือขอความช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน หรือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้
ภาคผนวก 6 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร และหนังสือราชการโดยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ 1. การรับส่งข้อมูลหรือหนังสือและการติดต่อราชการสามารถติดต่อผ่านทางระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ โดยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ต้องสนับสนุนการสร้างหนังสือให้เป็นไปตามรูปแบบที่ระเบียบกำหนด หรือจะต้องสามารถรับรองหนังสือที่สร้างโดยใช้กระดาษ แล้วแปลงเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถรับส่งหนังสือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ตามภาคผนวก 7 ได้ ภาคผนวก 7 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร และหนังสือราชการ โดยไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ 1. ให้ส่วนราชการจัดให้มีที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์อีเมลกลางของส่วนราชการเพื่อการรับส่งข้อมูลข่าวสารและหนังสือราชการ โดยใช้ชื่อสารบรรณตามด้วยชื่อโดเมนของส่วนราชการนั้น หรืออย่างน้อยต้องลงท้ายด้วยชื่อโดเมนของส่วนราชการต้นสังกัด 3. เมื่อใดรับอีเมลจากภายนอกให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลางได้รับมอบหมายตามที่ข้อ 2 ดำเนินการดังนี้ 3.1 ลงทะเบียนรับหนังสือ 3.2 แจ้งยืนยันโดยการตอบกลับ 3.3 สำรองข้อมูล 4. การจัดทำข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือราชการเพื่อส่งทางอีเมลให้ส่วนราชการดำเนินการดังนี้ 4.1 การจัดทำร่างหนังสือให้ผู้มีอำนาจลงชื่อหรือให้ความเห็นของร่างหนังสือเพื่อที่จะส่งออกไปภายนอก 4.2 เมื่อผู้มีอำนาจลงชื่อได้ลงลายมือหรือให้ความเห็นของหนังสือแล้ว ให้เจ้าของเรื่องตรวจสอบความเรียบร้อยของหนังสือและสิ่งที่จะส่งไปด้วย และให้ประสานหน่วยงานสารบรรณกลางเพื่อกำหนดเลขทะเบียนหนังสือ 5. การส่งข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือราชการทางอีเมลให้ส่วนราชการดำเนินการดังนี้ 5.1 ให้หัวหน้าส่วนราชการมอบหมายเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลาง หรือเจ้าหน้าที่ในสังกัดส่วนราชการนั้น คนหนึ่งหรือหลายคนเพื่อทำหน้าที่ส่งข้อมูลข่าวสาร หรือหนังสือของส่วนกลางราชการนั้นทางอีเมล 5.2 ให้เจ้าหน้าที่เรื่องส่งไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ตาม 4.3 รวมทั้งแจ้งที่อยู่อีเมลของผู้รับและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับถ้ามีให้เจ้าหน้าที่ตาม 5.1 เพื่อดำเนินการส่งอีเมลไป 5.3 เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ตาม 5.1 ได้รับเรื่องแล้ว 5.3.1 ลงทะเบียนหนังสือส่ง 5.3.2 ตรวจสอบเนื้อหา 5.3.3 ส่งอีเมลแนบหนังสือที่สแกนแล้วด้วย